นะครับเกือบไปเกือบไม่ทันนะ
On the left hand side.
อ๋อ
下车
ตาลก้อน น้ำตาลก้อนแล้วก็คือเอามาทำเป็นน้ำน้ำฟัก น้ำฟักแล้วก็ใส่กับเฉาก๊วย
ไป Raccoon Channel อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ อ่าฮัลโหลครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนรถไฟนะครับนะในการไปแล้วนะครับ
左侧开门。
เกือบไปเกือบไม่ทัน นะ
On the left hand side.
เหนื่อยมาก
下车时请注意月台与车厢间的
นี่ทำอะไรอยู่ครับกำลังศึกษาหาข้อมูลกำลังที่ไปเที่ยวใช่ไหม
ดูอยู่ว่าต้องลง
缝隙。
อ๋อ
รถ เมื่อไหร่
Please mind the gap.
เออ
เพราะว่ากลัวลงไม่ทันแล้วก็เลยไป วงไว้เลย จะลงรถตอน
อู้
สิบโมง
ห้าสิบเอ็ด
สิบ
板桥，
ห้าสิบเอ็ดใช่
อ๋อ
快到了。
ตอนนี้ก็นอนได้ ตอนนี้ เป็นเวลา
We are now arriving at
แปดโมง
板桥，
ครึ่ง
板桥。
เราไม่ได้นั่งเกาเทียตอนแรกเราจะนั่งเกาเทียแล้วเราเปลี่ยนใจ
อาจจะ
เพราะว่าเทียบราคากันแล้วไปแค่สองชั่วโมงเอง นั่งอันเนี้ยถูกกว่า
อืม
ถูกกว่าเยอะเลย ถูกกว่าหกร้อย
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นทริปจางฮวาไถจงนะคะ เราจะมาดูสภาพเจ็ดคนของวันนี้นะคะ ว่าใครจะอยู่ใครจะไป
วันนี้จะดูแบบ เหมือนเพิ่งตื่นเพราะว่าแบบวันนี้เราเดินทางกันเช้ามากนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงไถจงแล้ว
ทริปกินแหลก
ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวรอติดตามทริปนี้ของเรากันนะ
โอ้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว อันนี้ดูเมนูอยู่ เลือกเมนูอยู่ เชฟก็แซ่บนะร้านเนี้ย
นี่ตอนนี้กำลังกำลังไปไหนครับ
เดี๋ยวจะ เราจะไปที่ลู่กังค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปฝากกระเป๋าก่อน เพราะว่าที่นั่นมีศูนย์เป็นเขาเรียกว่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ใช่
อ๋อ
ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจางฮวาแล้ว แล้วร้านแรกที่เราจะมากินกันก็คือ The Old Royal นะคะ หรือภาษาจีนก็คือ ลาวหวงเจียไทกัวกูเตียชานทิงนะคะปะเราเข้ามาดูกัน ไปเราไปหาเพื่อนๆกันดีกว่า
ไอ้คนคนเอาโทรศัพท์ไปรับประทานอาหาร
มันอะ เอาหม้อมาคืน เนี่ย อันนี้มันคือตรงกวาก็คือเขาเอาฟักอะไปไปกวนจนเป็นน้ำตาลก้อน
อ่า
น้ำตาลก้อนแล้วก็คือเอามาทำเป็นน้ำน้ำฟักน้ำฟักแล้วก็ใส่กับเฉาก๊วย
อืม
ก็จะแบบชื่นใจมากเพราะว่ามันอากาศตอนนี้กำลัง
ครับตอนนี้เราก็เข้ามาถึง ถึงอะไรนะ พิพิธภัณฑ์นะฮะตัวนี้ก็ห้ามใช้เสียงดังนะครับผม อารมณ์ก็ รู้สึกเหมือนเข้ามาในวัดในไทยนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เหมือนอยู่นะ ไปปึ๊บ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Lukang Folk Art Museum นะคะ ก็คือเป็นศิลปะพื้นเมืองของที่ ลู่กังที่นี่ก็คืออยู่บริเวณเขตที่เราอยู่เนี่ยก็คือเป็น ลู่กังนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันเนาะ
แต่พอเราเดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ทางเข้าเนี่ยมันก็เขียนบอกว่าห้ามเราถ่ายรูปนะครับ ก็เลยอดเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ภายนอกนะครับ รอบๆนะครับ ก็วิวสวยนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ ผมมีชิงช้าให้เล่นด้วยนะ เออ นะครับ ก็ยืนโบกมือสวยๆด้านหน้านะครับ ได้ ถ่ายรูปกับทางเข้านี่ก็สวยนะครับผม
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ร้านขนมโต๊ะเต้าหวยกันต่อ ไปกันเลย
เอาเป็นว่าเราก็เดินมาอีกหน่อยนะครับ ก็ไม่ไกลกันมากนะครับ จากจุดตรงนั้นนะ โอเค แล้วก็มาถึงลู่กัง Old Street แล้วนะครับ ตรงนี้ก็สาวๆก็ลืมเปิดไมค์กันนะครับผม แล้วก็พูดพากไปนะ สรุปโดยคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายเก่านะครับ มีของขายย้อนยุคโบราณนะตลอดสาย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีร้านขนมนะครับ มิซาโตะเป็นอาหารขนมญี่ปุ่นนะครับ เออ แต่ก็มาอยู่ในไต้หวันเนาะ เออ ขนมปั๊มๆสวยๆนะครับ น่ากินอย่างนี้นะครับผม เออ
มันแกะออกมาไม่ได้ ก็คือจริงๆสถานที่นี้มีมากว่าสองร้อยกว่าปีแล้วแล้วเราจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยยังแบบยังคงความโบราณอยู่นะคะ เขาจะพยายามไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่าไหร่ ดีออก
เป็นมุกเหรอ
<laughs> อันนี้เด็กๆสองคน
อุ้ยแล้วน้องก็นั่งอยู่นี่ด้วยเนาะ
อืม ช่วย
นี่ไงเจไอเจว่ะมันมีสามตัวอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน
ช่วยหาเงินให้กับที่บ้าน
ทาสแมวข้างหลัง
<laughs>
น่ารักไหมคะลองดูตัวนี้
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะอืม
แต่เขาไม่ให้จับอ่ะน้องนิ่งมากอ่ะ
เออ ทำงานเป็น โอเค งั้นก็พอดีอ่ะ ตอนนี้บ่ายสาม ลมดีจุง อืม ตรงนี้สวยอ่ะ
ลมแบบลมมาแล้วแบบบุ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 บ
อืม อืม
เนี่ยระหว่างทางเนี่ยก็มีวัดนะครับให้ ดึงเซียมซีเสี่ยงทายโชคด้วยนะครับ แล้วก็บริจาคเงิน สิบ บาทนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ ดวงดีก็เอาไปนะจ๊ะ สองข้างทางเนี่ยก็เดินได้เรื่อยๆนะครับ ไม่เบื่อเลยนะครับ แล้วก็มีร้านเสื้อผ้าชุดเก่านะครับโอ้โหให้ใส่เข้าธีมด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับสาวๆไปติดใจร้านนี้ครับ ร้าน ดินปั้นญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ซื้อกลับไปกันหลายตัว เอาแล้วครับทีนี้ก็ไปถึงที่เด็ดของถนนเก่าสายนี้นะครับ ก็มีกิมมิคใหม่นะครับ เป็น ร้านขนมนะครับ เล็กๆน่ารักนะครับ เป็นขนมของกินนะครับ เดี๋ยวปัก location ไว้ครับ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งเนี่ยเป็นร้าน ขายขนมนะครับ เลียนแบบ พวกยากันยุงนะครับ เมนโทลทัมนะครับ โอ้โห ลองไปซื้อกินนะครับ ผมก็เดี๋ยวมีรีวิวต่อนะจ๊ะ เออ โอเคครับ เมื่อเราเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไปที่ร้านร้านหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นร้าน เอ่อทาโร่บอลนะครับ ที่นี่ก็จะมีชื่อเสียงอยู่สองร้านนะครับ แต่ผมซื้อเจ้ารองอันดับสองนะครับ ที่ดาวน้อยกว่าหน่อยนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ไม่ต้องต่อคิวรอนานนะ เราก็มานั่งกินกันที่ท้ายตลาดนะครับ ก็จะมี ร้านต่างๆเนี่ยก็มานั่งเปิดกิน ของรีวิวกัน เออ เนี่ยเปิดออกมาปุ๊บก็เหมือนนะ เหมือนยากันยุงเลย เออ จุดไฟไม่ได้นะ มันจะออกเป็นเหมือนแนวคุกกี้อ่ะ คุกกี้อ่ะ นะครับ เป็นคุกกี้นะ พยายามแกะแยกออกมานะ แต่ก็ไม่ได้ แต่เมนโทลทัมเนี่ยมันแบบ จะเหมือน เอ่อ เป็นพุดดิ้งนะครับ จะดึงๆหน่อย กินเข้าไปอร่อย นะ ยากันยุงจระเข้ก็แยกออกจากกันไม่ได้นะครับ ก็กัดกินแบบนี้เลย แล้วก็มีร้านขนมตัวนี้ก็อร่อยนะครับ ผมเป็นขนมแบบเลียนแบบเมนูจานใหญ่นะครับ แต่ว่าทำเป็นแบบมินิมินิเป็นของหวานเนาะ นี่ครับ มีเป็นหน้าตาน่ารักนะครับ โอเคนะครับ เราก็ต้องสั่งของที่ร้านเขากินด้วย เออ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ กินอาหารตัวนี้แล้วก็เข้าที่พักเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูรีวิวเต็นท์แล้วก็ที่พักกัน